เฮ้ยท่านผู้ชมทุเรียนลูกละเจ็ดสิบบาทนะครับโอ้ยน่ากินจังเลยครับ โอ้เจ็ดสิบบาทก็มีครับลูกละร้อยบาทก็มีราคาน่าจับต้องสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมครับน่ากินมากเลยครับท่านผู้ชมนี่อันนี้ลูกละร้อยบาทเองครับโอ้โหนี่หาดูได้ยากนะครับท่านผู้ชมมาเลยครับผมอยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเยื้องๆนะครับร้านละอองดาวหรือ ห่างจากทวีกิจมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับผมอำเภอลำดวนครับมาเลือกได้เลยครับผมลูกละหนึ่งร้อยบาทฟังไม่ผิดครับลูกละหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม นะครับโอ้ดูคนซื้อเยอะแยะแน่นร้านเลยครับขายดิบขายดีครับมาแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับบ้านเกลือรำครับทุเรียนผลไม้ตามฤดูกาลนะครับผมนี่หมอนทองคัดเกรด เอ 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 เลยครับผมสนใจติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยครับท่านผู้ชมมาเลยครับโอ้ดูครับ นี่ฮะ โอ้ดูลูกเจ็ดสิบบาทครับผมโอ้น่าซื้อมากนะครับอ่าลูกเจ็ดสิบบาทคือไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับผมไม่ถึงหนึ่งกิโลประมาณเก้าขีดนะครับเก้าขีดนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับท่านผู้ชมโอ้หาดูได้ยากเหมือนกันนะครับนี่ราคาน่าจับต้องมากเลยนะครับ เนี่ยมีคนมาเลือกซื้อ เยอะแยะมากเลยครับดูครับแต่ละคนมาคัดกันนะครับโอ้เนี่ย ราคาน่าซื้อมากอันนี้ลูกละร้อยบาทนะครับผมหนึ่งกิโลกว่านะครับหนึ่งถึงหนึ่งถึงสองกิโลนะครับผม หนึ่งถึงสองกิโลนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ หมอนทองครับราคาน่าจับจ้องมากนะครับผมขายดิบขายดีนะครับมาเลือกซื้อกันได้นะครับผมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับโอ้ดูลูกครับนี่ฮะสวยงามครับ ท่านผู้ชมนะครับดูครับ อันนี้คือมารอซื้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
มาเลือกทุเรียนค่ะ
มาเลือกเองเลยลูกละร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลูกละร้อยหมอนทองจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ
อ๋อย้
ถ้าใครสนใจก็แวะมาได้นะคะ ร้านอยู่เส้น สุรินทร์ลำดวนค่ะ ก่อนถึงสี่แยกลำดวนนะคะ ชื่อร้านทุเรียนบ้านเกลือรำค่ะ
ำครับลูกละร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลูกละร้อย
อ๋อย้ำลูกละร้อยบาททำไมทำไมไม่เอาลูกใหญ่มาขายทำไมเอาลูกเล็กมาขายครับ
เอ่อแบบปริมาณที่เหมือนกับว่าคนทั่วไปซื้อได้อะค่ะราคาเนี้ยค่ะ
อืม
คือถ้าเราเอาลูกที่ใหญ่แล้วก็ราคามันค่อนข้างสูงก็เขาก็ซื้อยากหน่อยแต่เงี้ยคือเขาก็ซื้อง่ายเราก็ขายง่ายอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับผม
ค่ะ
นี่ครับได้รับความสนใจเลยทีเดียวครับผม เนี่ยอันนี้มา เขาเพิ่งมาลงเมื่อเช้าครับโอ้แต่มีลูกค้ามาเลือกเยอะแยะมากมายครับผมขายดิบขายดีเลยทีเดียวครับ เนี่ย มาเลือกมาซื้อได้ครับผมอยู่ใกล้ๆครับอยู่ติดถนนใหญ่ครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับผม ถ้ามาจากสังขะนะครับร้านจะอยู่ขวามือครับผมเลยสี่แยกลำดวนไปอีก สักพักนะครับอยู่ขวามือนะครับผม ถ้าเรามาจากสุรินทร์นะครับผม มันจะมี ร้านทวีกิจอยู่ซ้ายมือนะครับเราขับไปประมาณสองร้อยเมตรจะเจอร้าน บ้านทุเรียนเกลือรำนะครับผมจะอยู่ทางซ้ายมือแบบนี้เลยครับผมนี่ฮะลูกค้าเยอะแยะมากมายครับลูกค้ารอซื้อนะครับโอ้นี่ฮะ จับจองขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวครับก็ อ่าหลายคนที่แบบเงินไม่เยอะนะครับผมมาเลือกแบบนี้นะครับ ลูกละร้อยบาทซื้อง่ายซื้อคล่องนะครับท่านผู้ชมถือหิ้วไปง่ายนะครับ เอาฝากลูกฝากหลานนะครับ มาเลือกมาซื้อมาชมได้ครับผม สดสดจากสวนจันทบุรีนะครับผมนี่ฮะไซส์ละ เจ็ดสิบ บาทก็มีครับราคาน่ากินมากนะครับ อร่อยอร่อยอร่อยนะครับ นี่ฮะ ได้รับความสนใจนะครับผมหิ้วคนละ สองสามถุงแล้วครับท่านผู้ชมนะครับนี่ฮะสามารถเลือกได้เลยครับ มาเลือกได้เลยครับ ชอบรูปไหนก็เลือกเลยครับผม